เบื่อไหมครับกับการออกเกมแล้วกลับเข้าเกมใหม่แล้วรถที่คุณเสกมาหายไป ถ้าคุณเบื่อนะครับวันนี้ผมมีวิธีทำให้รถไม่หายนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากให้รถหายตอนที่เราออกเกมนะครับก็เอารถเข้าโรงรถซะนะเนี่ยแบบเนี้ยขับกลับเข้ามาที่บ้านนะครับแล้วก็เอารถกลับเข้าโรงรถแบบนี้ เสร็จแล้วออกจากรถนะครับกลับเข้าบ้านไป save นะฮะน่ะเท่านี้นะครับรถของคุณก็จะไม่หายแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับทุกคน What the fuck? เดี๋ยวไม่ใช่ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนลง mod กันนะครับ ซึ่ง mod ในวันนี้ที่จะมาสอนลงเนี่ยเป็น mod ที่น้องๆหลายๆคนในช่องเนี่ยตามหานะครับ คือน้องๆเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการ save รถนะครับ หลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าทำไมเนี่ยเวลาเสกรถออกมาแล้ว เวลาที่เราออกเกมแล้วเข้ามาใหม่เนี่ยรถมันไม่อยู่กับที่นะครับ เพราะว่ารถในเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ save ให้นะครับ ถ้ามันไม่ใช่รถตัวเองนะวิธีสังเกตว่ารถคันไหนเป็นรถของตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นคันที่ขึ้นอยู่ใน minimap แบบนี้เลยนะครับ คันสีเขียวๆตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็รถคันนี้นะครับจะเป็นรถของตัวผู้เล่นเองนะครับมีทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วแต่ตัวละคร ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะได้รถคันอื่นมาเป็นของตัวเองเนี่ยแบบว่าเข้าเกมมาแล้วรถมันยังอยู่เนี่ยอันนี้เนี่ยคือมันต้องเอาเข้าโรงรถนะครับคือถ้าเอาเข้าโรงรถแล้วก็ไป save เนี่ยมันจะเป็นการ save รถไปด้วยในตัวนะครับแต่บางคนเนี่ยไม่อยาก save รถนะครับอยากจะเอารถมาจอดไว้หน้าบ้านนะฮะแต่พอเข้าเกมแล้วรถก็หายทำยังไงนะครับบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะ save รถไว้ในพวกโปรแกรมเทรนเนอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมเขาแบบอยากเดินเข้าโรงรถมาแล้ว หรือเดินออกมาหน้าบ้านเนี่ยเห็นรถที่ตัวเอง save ไว้เนี่ยจอดอยู่นะครับวันนี้ผมมีวิธีดีๆมาแนะนำให้ทุกคนนะครับเป็น mod ที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากเลยครับซึ่ง mod ในวันนี้นะครับเป็น mod ที่อนุญาตให้เราเนี่ยสามารถ save รถคันไหนก็ได้นะครับภายในตัวเกมเนี่ยให้เป็นของเราเองแบบว่าคือถ้าเรากด save แล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยมันจะขึ้นไอคอนว่าเป็นของเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตขับไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะทับกับไอคอนของรถคันเก่านะครับ เดี๋ยวเราหาที่โล่งๆนะครับ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีรถ NPC อยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะลองกับรถ NPC ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้มีรถอยู่ 2 คันนะครับ มี NPC กับรถของผมที่เป็นรถแบบ Add-on นะครับ ซึ่งลง mod มา เดี๋ยวเราจะมาลองคันแรกกันนะครับ วิธีใช้ mod ตัวนี้นะครับ หลังจากลง mod มาแล้วเนี่ยสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปที่รถเนี่ย มันจะขึ้นให้กด E นะครับ แปลว่าล็อกรถนะครับ ถ้าเรากด E ไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการล็อกรถนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยพอเราล็อกรถไปแล้วเนี่ยสังเกตดูใน minimap นะครับ เจ้ารถคันนี้เนี่ยก็จะขึ้นไอคอนสีเขียวมานะครับ ซึ่งนั่นก็แสดงว่ารถตัวนี้เนี่ยกลายเป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจอดรถคันนี้เนี่ยทิ้งไว้ที่ไหนเนี่ยแล้วเรากดล็อกเอาไว้เนี่ยเวลาเราเข้าเกมมาเนี่ยรถมันก็จะอยู่ตรงนั้นที่เดิมเลยนะครับเนี่ยสมมุติผมกดล็อกไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมกลับไปบ้านแฟรงกินเนี่ยไปกดออกเกมโดยที่ไม่ต้อง save อะแล้วผมกลับเข้าเกมมาใหม่ วิ่งกลับมาดูที่เดิมเนี่ยมันก็จะยังอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับในส่วนของรถ add-on นะครับก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแล้วถ้าเราอยากจะขึ้นรถนะครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเราล็อกรถอยู่มันขึ้นไม่ได้นะครับเราก็ต้องกด E ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการปลดล็อกรถนะครับแล้วก็ขึ้นรถไปนะครับ นี่นะครับสังเกตว่าเวลาที่เราขึ้นรถเนี่ยไอคอนสีเขียวมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครลงรถแล้วอยากให้รถมันเซฟไว้เนี่ยก็อย่าลืมกดล็อกรถเพื่อทำการเซฟรถไว้ด้วยนะครับทุกคนแบบนี้เลย ต่อมามาดูในส่วนของรถ NPC กันบ้างนะครับ ในส่วนของรถ NPC เนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปเฉยๆเนี่ยแล้วมันจอดอยู่เนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้กดเซฟนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องขึ้นไปในรถก่อน นี่นะครับขึ้นไปในรถแล้วก็กดออกมานะครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นให้ล็อกรถนะครับโดยการกด E เช่นเคย นี่นะครับกด E ไปแล้วเจ้าไอคอนรถเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิดเปิดเกมใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูใน map นะว่ารถยังอยู่หรือเปล่านี่นะครับทุกคนรถที่เราเซฟไป2คันเนี่ยก็ยังอยู่นะครับโอเคแบบนี้เลยนะครับก็หวังว่าคงจะถูกใจน้องๆหลายคนที่ตามหา mod ตัวนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงเจ้า mod ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับส่วนขั้นตอนการลงเนี่ยผมรบกวนทุกคนเนี่ยไปลง mod พื้นฐานมาให้ครบก่อนนะครับซึ่งวิธีการลง mod พื้นฐานเนี่ยผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับตรง description ก็ไปลงมาก่อนนะครับก่อนที่จะทำการลงเจ้า mod ตัวนี้นะ โอเคแล้วถ้าทุกคนลงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod เซฟรถตัวนี้กันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับให้ทุกคนกดไปตรงด้านล่าง description นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้า mod ตัวนี้เอาไว้ให้แล้วนะครับพอเข้ามาในลิงก์นะครับให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าการดาวน์โหลดเนี่ยเป็นอะไรที่เราทำกันประจำอยู่แล้ว พอโหลดเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนทำการแตกไฟล์เจ้าตัว mod ที่เราโหลดมานะฮะแตกไฟล์เลยครับผมนี่นะครับแล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับจากนั้นมันจะมีโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า to your script folder นะครับเข้าไปด้านในนะครับผมนี่นะฮะมันจะมีไฟล์อยู่เยอะมากให้เราทำการลากคลุมเลยนะครับกดคลิกขวานะครับ เลือก copy ฮะ ทีนี้ก็เปิดโฟลเดอร์เกม GTA 5 ของเพื่อนๆขึ้นมานี่นะครับนี่ก็จะเป็นโฟลเดอร์เกม GTA 5 ของผมนะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ script ครับทีนี้ก็กดคลิกขวานะครับเลือก paste หรือวางลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับของเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลง mod ตัวนี้เนี่ยเวลา paste ไปแล้วเนี่ยมันจะลงไปอยู่ในโฟลเดอร์สคริปต์เลยนะครับแต่ของผมเนี่ยเคยลงไปแล้วมันจะถามว่าวางซ้ำหรือไม่เพราะฉะนั้นผมก็จะวางซ้ำไปเลยนะครับทีนี้ก็เข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยติดหรือยังนะครับโอเคครับผมไปเจอกันในเกมครับหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับวิธีเช็คนะว่า mod เนี่ยติดหรือเปล่านะครับให้ทุกคนเนี่ยลองเดินหารถ NPC นะครับหรือไม่ก็ลองเสกรถที่ตัวเองเนี่ยอยากจะเซฟนะครับเนี่ยสมมุติผมอยากเซฟรถ NPC ตัวนี้เนี่ยเราก็เข้าไปในรถมันก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการเซฟนี่นะครับพอเราเข้าไปในรถแล้วเนี่ยก็ให้เรากดออกมานะครับแล้วก็มันจะขึ้นให้เราล็อกรถอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดล็อกรถเลยนะครับโดยการกดตัว E ฮะ นี่นะครับผมทีนี้มันจะขึ้นไอคอนรถตรง minimap แล้วนะครับก็แสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วนะครับหรือใครอยากจะเช็คให้แน่นอนกว่านี้ก็ลองออกแล้วเข้าเกมใหม่ดูนะครับแต่เท่านี้ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคนที่หา mod ตัวนี้มานานวันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และชื่นชอบการ mod เกม GTA 5 เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันศุกร์นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้ช่องเราก็เข้าใกล้ 7,000 Subscribe แล้วนะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะแล้วถ้าเราเดินทางกันถึง 10,000 Subscribe เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์สำหรับใครที่อยากจะรู้จักเกี่ยวกับตัวผมอีกนะครับทุกคนโอเคก็เตรียมคำถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำกันในรูปแบบ Q&A แล้วตอนเราใกล้ 10,000 sub เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนถามกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอน 10,000 sub เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตอบกันนะครับทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้ 7,000 sub น้องกล้าขอพี่ก็จัดให้นะครับโอเคไปดูกัน ในเรื่องของวัตถุดิบที่ผมใช้นะครับก็จะมีไข่ไก่1ฟองแล้วก็มะนาว1ลูกแต่เราใช้ไม่หมด1ลูกนะทุกคนใจเย็นก่อนแล้วก็มีน้ำปลานะครับ หลังจากตอกไข่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะบีบมะนาวใส่ไปสักเล็กน้อยนะครับบีบไปนิดเดียวพอนะเอาสัก 3-4 หยดแต่อันนี้ที่บีบหมดเนี่ยเพราะว่ากลัวเสียของ บีบขนาดนี้เนี่ยคืออย่าหาทำนะครับทุกคนรสชาติมันเหี้ยมากๆต่อมาก็น้ำปลานะครับอันนี้ก็ตามชอบเลยแต่แนะนำว่าไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราสามารถเติมทีหลังได้เวลาที่กินกับข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดการตีไข่เลยนะครับอันนี้ตีพอให้มันเหลืองนะครับแต่ถ้าโรคจิตแบบผมเนี่ยตีให้มันขึ้นฟองไปเลยครับ What the fuck? ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งถังขยะกันนะครับเอ้ยไม่ใช่เอาไปลงกระทะสิเดี๋ยวไปเจอกันที่กระทะครับทุกคน มาในส่วนของกระทะนะครับในส่วนของกระทะเนี่ยผมจะใช้เป็นกระทะทอดอาหารนะครับไม่ใช่กระทะที่เอาไว้กันกระสุนนะครับแล้วก็เปิดไฟแรงๆเต็มแม็กไปเลยครับ นี่ก็ให้มันแรงแบบนี้ไปเลยมันจะได้ร้อนไวๆนะครับ ส่วนน้ำมันที่ใช้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันองุ่นน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันเบนซินในการทอดนะฮะ ทีนี้ก็ทิ้งกระทะไว้กับไฟแรงๆแบบนี้นะครับประมาณ4ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะ fast forward ไปอีก4ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ล้อเล่นนะครับทุกคนจะเสือกทิ้งกระทะกับไฟแรงไว้4ชั่วโมงนะอย่าหาทำโอเคเราทิ้งไว้ประมาณ 3-4 นาทีก็พอนะครับแล้ววิธีการสังเกตนะครับว่าไฟเนี่ยร้อนได้ที่แล้ววิธีการสังเกตมันก็จะเหมือนสเต็กเลยนะครับสเต็กเนี่ยเขาก็จะสังเกตบริเวณมือกับนิ้วนะครับแต่สำหรับไฟเนี่ยไม่ต้องนะครับผมให้ทุกคนทำมือแบบนี้นะฮะแล้วก็จุ่ม เฮ้ยไม่ใช่นะครับทุกคนล้อเล่นพอไฟร้อนได้ที่แล้วเนี่ยให้เราลองเอาไข่มาหยดลงไปดูก่อนนะครับว่าไฟมันร้อนได้ที่หรือยังถ้ามันร้อนได้ที่แล้วเนี่ยก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจียวกันเลย ก่อนใส่ก็เบาไฟลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยโอเค ทีนี้ก็รอก่อนนะครับใจเย็นไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอให้ด้านล่างมันสุกก่อนแล้วค่อยกลับไข่นะครับ ตอนนี้ของผมข้างล่างเนี่ยสีกับกลิ่นเริ่มได้แล้วนะครับเริ่มได้นี่หมายถึงเริ่มน่ากินแล้วใช่ไหมไม่ใช่นะครับเริ่มจะไหม้แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไข่ก่อน นี่ถือว่าสีสวยเลยนะครับแต่รสชาติเนี่ยคิดว่าน่าจะออกมาทุเรศแน่นอนนะครับเพราะว่าดูจากมะนาวที่ผมใส่ไปเนี่ยรสชาติคงจะไม่รอดนะฮะ ทีนี้ก็รอให้ด้านล่างมันสุกแล้วก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ไข่ของผมก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นจานแล้วลองชิมรสชาติกันนะครับ
5 minutes later.
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเอาขึ้นจานกันนะครับทุกคน ตักขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง นี่ดูดิสีสวยเลยอะโคตรกรอบนะครับทุกคนบอกเลยว่าใส่มะนาวไปเนี่ยอย่าใส่เยอะแบบนี้นะใส่ไปนิดเดียวพอมันจะกรอบกว่านี้อีก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับผม